กทั้งเอกจริงป่าวะ
นี่ครับ
เอาแล้วครับ
ทุกการไหว้ครูครับจะมีการข่มขวัญคู่ต่อสู้ อ่า
เฮ้ย พี่ขยับไปไหว้ตรงอื่นสิ
เราจะเริ่มดูความได้เปรียบครับของนักมวยแต่ละคน จากลีลาการไหว้ครู ว่าจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้มากขนาดไหน เฮ้ย
อย่าหาเรื่องกันเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ครูมึง ครูมึง ครู ครูมึงใส่แพมเพิร์สอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงดึงผิดดิ
เดี๋ยวไอ้ที่อยู่ข้างในมันจะออกมา เข้าตูด
โอ้เครียดเลย
เข้าวินเข้าวิน
เออ
เอ้ย อ้าว
เอา
ไงเนี่ย เดินมาเจอกันตรงกลางแล้ว
เขาจะเอาหลบหลบหลบเขาหน่อยหลบหลบเขาหน่อยเดี๋ยวเจอกันในเวทีลอยขา เป็นสิริมงคลลูก ลอดท้องช้าง
ไหว ไม่ใช่